New Xpander ดาวเริ่มต้นเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันแบบนี้ สวัสดีครับ ผมบอยครับ จากมิตซูรุ่งเจริญสาขาเทพรักษ์ วันนี้ผมจะพามาชมเจ้า All New Xpander ตัวใหม่ คันนี้มีการแต่งอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ดาวเริ่มต้นเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้นเอง อย่างแรกนะครับ อย่างที่เห็นเลยด้านบนนี้จะเป็นคำว่า Xpander โลโก้อักษรแท้จากมิตซูของเรานะครับ ขยับลงมาเรื่อยๆนะครับ ทางด้านล่าง ตรงนี้จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาทางด้านหน้า อย่างที่ผมบอกคันนี้ครับมีกล้อง สามร้อย ให้ มีกล้องด้านหน้า ขยับลงมา อันนี้เป็นตัวไฮไลท์เลย ชุดแต่งรอบคันจะเป็น Sport Rider นะครับ M ตัวนี้ อ่า ให้ความดูสวยดูเด่นนะครับ ดูคมชัดดูมีมิติมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวผมพามาชมด้านข้างดีกว่าครับ จุดเด่นเขาอยู่ที่ตรงนี้ มา ด้านข้าง ผมบอกแล้วนะครับ คันนี้เขามีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้รอบคัน กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาคันนี้ครับ จะอยู่ที่ใต้กระจก อ่า เป็นไงครับ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ อ่า ดูไว้ได้เลย ขยับลงมา นี่ ชุดแต่งรอบคันของจริง สีดำ ขีดสีแดง ตัดสีขาวที่เข้ากับตัวรถอย่างสวย ผมบอกแล้ว ด้านหลัง อันเนี้ยไฮไลท์เลย ผมแนะนำด้านหลังไฮไลท์เลย ด้านหลังนะครับ คันนี้ชุดแต่งของ Sport Rider M จะเป็นแบบท่อคู่ทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ แต่ไม่ใช่ท่อนะ จะเป็นตัวแบบหลอกมาให้นะครับ มันดูสวยดูเด่นดูเป็นสปอร์ตมาก คันนี้ภายในเรายังมีของดีและทีเด็ดอีกนะครับ ผมแนะนำเลยว่าตามผมมา แล้วจะรู้ว่าอะไรคือของจริง เชิญครับ เปิดมาภายในครับคำว่า All New Xpander ทุกอย่างมันต้องใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะหรือว่าภายในคอนโซล เบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮลระบบแอร์ นี่เห็นชัดๆครับ จอ Android ขนาด สิบ นิ้ว สัมผัสดี สัมผัสลื่นนะครับ ขยับลงมาทางด้านล่าง เห็นคำนี้ไหมครับ สครับเพจคำว่า New Xpander เดี๋ยวผมจะแนะนำครับ โปรโมชั่นดีๆทั้งหมดกันที่ด้านหน้า เชิญเลยครับ ก็เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับคำว่า New Xpander ทุกอย่างต้องใหม่ ทุกอย่างต้องดี คันนี้ดาวเริ่มต้นเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมจอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะครับ ด้านหน้า พร้อมชุดแต่งให้รอบคันแบบนี้ ลูกค้าท่านไหนสนใจ ผมแนะนำครับ ให้ทักเข้ามาใน inbox เราได้ มีแค่นี้ยังไม่พอนะครับ ผมยังมีแคมเปญเด็ดๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือจะเลือกเป็น ห้า ปีดูแลดีถึงใจ แค่คุณขับ เราเป็นคนดูแลให้ หรือจะเลือกเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งนานสูงสุด สาม ปีนะครับ ลูกค้าท่านไหนครับ สนใจผมแนะนำทักเข้ามาเลย inbox ด้านล่าง หรือเบอร์โทรผมนะครับ เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดด้านล่างไว้ให้ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากได้ครับ เป็นเจ้าของเจ้าของทักเข้ามาครับ วันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ